ลัคนาราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนนี้มีดาวย้ายที่ส่งผลทั้งหมดเนี่ยสี่ดาวด้วยกันนะครับแล้วก็ส่งผลกับเรื่องสำคัญสำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของสังคมนะครับเพื่อนฝูงของคุณนะครับแล้วก็เรื่องของความเจริญก้าวหน้าในชีวิตคุณนะครับรวมไปถึงเรื่องการงานด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยสำคัญทั้งหมดเลยนะครับใครที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีตัวเองนะครับสามารถตรวจสอบได้ฟรีเลยนะครับที่ระบบของผมเองนะครับ LINE แอทซินแสนะครับ Z I N Z A E ใช้โค้ด สี่ห้าหก นะครับก็จะเห็นลัคนาราศีของตัวเองที่ถูกต้องนะครับรวมไปถึงดาวประจำตัวของตัวเองด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาใช้ในการตรวจดวงแบบละเอียดกันนะครับสวัสดีครับผมอาจารย์เอจากสถาบันบาร์โค้ดชีวิตผู้คิดค้นระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับระบบที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในประเทศไทยนะครับมีผู้ใช้งานมากกว่า หกแสน คนนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับดาวดวงแรกที่ย้ายแล้วส่งผลกับชาวลัคนาราศีกุมนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับหมายเลขหกนั่นเองครับเข้ามาในตำแหน่งความเจริญนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนจนถึงวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับดาวศุกร์เนี่ยก็มีผลโดยตรงกับสองเรื่องหลักๆเลยนะครับก็คือเรื่องของการเงินและก็ความรักนะครับเข้ามาในตำแหน่งความเจริญก็เจริญงอกงามขึ้นใช่ไหมครับเงินเพิ่มขึ้นนะครับความรักเพิ่มได้สำหรับคนโสดแต่เพิ่มไม่ได้สำหรับคนไม่โสดนะครับนะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเรียกว่ามีเสน่ห์มากขึ้นแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีออร่านะมีแสงออกนะคือมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะใครที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่งตัวโอเคอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงก็ได้แต่ว่าแต่งตัวถูกกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับก็จะดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาไปไหนไปเจอใครนะครับคนก็จะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเออน่าคบหาน่าสนใจนะครับหรือว่าดูแล้วเนี่ยอยากที่จะเข้ามาพูดคุยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับมีเสน่ห์ยังไงก็ดีกว่าไม่มีเสน่ห์นะครับเคยได้ยินไหมครับรูปสมบัตินะครับคือเอาง่ายๆสมมติง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับพูดแบบภาษาชาวบ้านเลยก็คือเกิดมาหล่อเกิดมาสวยอ่ะนะครับนะเกิดมาหล่อเกิดมาสวยเนี่ยอะไรมันง่ายขึ้นกว่าเกิดมาแล้วต้องพิสูจน์ด้วยเรื่องอื่นใช่ไหมครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าการพบปะเจอกันเนี่ยของเราหรือใครก็ตามที่เราไม่รู้จักกันเนี่ยนะครับมีผู้เชี่ยวชาญบอกเอาไว้นะครับคือแวบแรกที่เห็นเนี่ยคือความประทับใจแรกความประทับใจแรกเนี่ยสำคัญมากๆนะครับคือมองปุ๊บมันส่งผลนะครับแล้วมันก็อยู่ในความทรงจำเนี่ยยาวนานเป็นสิบปีเลยนะครับนี่แหละครับดาวดวงนี้มันเข้ามาเนี่ยมันส่งผลแบบนี้คุณจะมีเสน่ห์นะครับดังนั้นที่คุณเข้าใจแล้วแล้วคุณแต่งตัวให้มันเหมาะสมด้วยนะครับมันโอ้มันยิ่งขับเสน่ห์ออกมานะครับระวังนิดนึงนะก็แค่ว่าดาวจริงของเราอะนะครับดาวจริงของเราเนี่ยในช่องความเจริญเนี่ยมีดาวที่ส่งเสริมอีกไหมถ้ามันส่งเสริมมันจะยิ่งพุ่งเข้าไปอีกนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันอย่างเช่นเลขหกเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกับเลขเจ็ดดาวเสาร์ครับดังนั้นเนี่ยหกเจ็ดเจ็ดหกเนี่ยเจอกันเนี่ยมันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้ ออร่าหรือว่าความโดดเด่นเนี่ยมันลดน้อยถอยลงนะครับหรือบางครั้งเนี่ยถ้าคุณไม่เคยฟังผมมาก่อนแบบนี้นะแทนที่คุณจะโดดเด่นใช่ไหมกลายเป็นว่าช่วงนั้นคุณอาจจะขี้เกียจหรือช่วงนั้นคุณอาจจะแบบว่าไม่อยากไปไหนไม่อยากเจอใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอกาสที่ควรจะได้รับแหละมันหายไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบนี้เป็นต้นซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ว่าเรามีดาวประจำตัวอยู่ในช่องอะไรตรงไหนบ้างซึ่งดาวมันมีทั้งหมดสิบดวงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สิบเลขเนี้ยของเราเนี่ยอยู่ช่องไหนระบบลงทะเบียนแล้วมันจะเห็นซึ่งเห็นแล้วจำไว้เพราะมันใช้ได้ตลอดชีวิตไม่มีวันเปลี่ยนจนกว่าคุณจะจากโลกนี้ไปแล้วกลับมาใหม่ดังนั้นคุณควรจำได้นะครับแล้วคุณจะฟังเอ่อเรื่องของดวงฟังเรื่องของการพยากรณ์แล้วเข้าใจได้มากขึ้นนะครับดาวดวงที่สองนะครับที่ย้ายในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้าเนี่ยเข้ามาในตำแหน่งสังคมนะครับส่งผลตั้งแต่เก้าพฤศจิกายนจนถึงห้ามกราคมเลขเก้าเนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเทศแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัยมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเข้ามาในตำแหน่งสังคมเนี่ยตำแหน่งนี้ขยายความนิดนึงคำว่าสังคมในที่นี้มันหมายถึงเพื่อนฝูงมันหมายถึงคนใกล้ชิดนะครับคนที่ รู้จักเราก็มีโอกาสที่อาจจะชวนกันไปเที่ยวต่างประเทศชวนกันไปทำบุญนะครับหรือว่ามีโอกาสได้ไปพบปะดูงานหรือว่ามีการใช้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆในการพูดคุยกันหรือเจอกันนะครับแบบเนี้ยอันเนี้ยเราก็จะเราก็จะทราบว่าอาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันในรายละเอียดตรงนี้แหละที่ขึ้นอยู่กับว่าเก้าคุณไปเจออะไรอ่าบางคนเก้าเจอศูนย์ เก้าเจอหนึ่ง เก้าเจอสอง เก้าเจอสาม เก้าเจอสี่ เก้าเจอห้า เก้าเจอหก เก้าเจอเจ็ด เก้าเจอแปด เก้าเจอเก้าเกิดขึ้นได้หมดเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นสิ่งหนึ่งที่เราสบายใจได้ก็คือว่าเก้าเจอกับอะไรก็ไม่เสียดังนั้นเนี่ยเราสบายใจเรื่องนี้ได้นะคุณไม่ต้องกังวลนะจะเป็นเก้าอะไรก็ดีหมดนะครับนะก็แค่ว่าเรื่องราวมันจะแตกต่างกันต่อไปนะครับดาวประจำของเดือนนะทุกๆเดือนจะต้องมีดาวดวงนี้ย้ายนะครับตราบเท่าที่เรายังฟังเรื่องของการพยากรณ์อยู่นะก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งนะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งการงานนะครับแล้วก็ส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งเรื่องของงานและดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวของการทำงานแบบประจำอยู่แล้วนะครับคืออาทิตย์เนี่ยไม่เคยลาหยุดใช่ไหมครับเรามองท้องฟ้าสิครับอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าตกตอนเย็นขึ้นตอนเช้าตกตอนเย็นอ่ามันจะมีพายุบ้างจะมีฤดูหนาวจะมีฤดูเปลี่ยนไปฟ้าอาจจะสว่างไม่เท่ากันแต่ว่าระยะเวลาการขึ้นของดาวอาทิตย์เนี่ยมันสม่ำเสมอมันก็เหมือนกับการที่เราทำงานอะไรโดยที่เป็นงานประจำของเราที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับมันก็จะส่งผลละเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวอาทิตย์มันหมายถึงเรื่องความโดดเด่นความเป็นผู้นำการตัดสินใจความเป็นแนวหน้านะแถวหน้าหัวแถวอ่าอย่างเนี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำเป็นประจำเนี่ยมันกำลัง ขับให้คุณออกมาโดดเด่นมากขึ้นนะครับดังนั้นต้องบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับมีความโดดเด่นมากนะตั้งแต่เลขหกเข้ามาที่เริ่มต้นมีเสน่ห์มาใช่ไหมครับอ่ะอาทิตย์เข้ามาอีกนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับมีโอกาสได้เฉิดฉายนะต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับแค่อย่าให้มีเลขสามจะบอกว่าอย่าให้มีก็ไม่ได้เพราะว่าคุณก็เลือกไม่ได้นะครับเราเกิดมามันเลือกไม่ได้แค่อย่าโชคร้ายอาจต้องพูดอย่างนั้นอย่าโชคร้ายมีเลขสามในช่องนี้แล้วกันนะครับถ้าบางคนมีเลขสามในช่องนี้เนี่ยในช่องการงานนะนะหนึ่งเจอสามเนี่ยไม่ดีละแทนที่งานจะดีใช่ไหมครับแบบที่ผมบอกไปเนี่ยกลายเป็นไม่ดีละกลายเป็นการงานติดขัดมีการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งในการทำงานนะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นครับในทางกลับกันบางคนเนี่ยมีเลขห้าโอ้อันนี้ยิ่งดีเลยผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูผู้ใหญ่สนับสนุนผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้ใหญ่อยากที่จะผลักดันช่วยพาขึ้นลิฟต์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคือความที่เรารู้ดาวประจำตัวเราเนี่ยเราจะแปลความหมายได้ละเอียดลึกขึ้นแล้วแม่นยำทำให้เราเอาไปวางแผนชีวิตได้จริงๆนะครับต้องบอกแบบนั้นนะดาวอีกดวงหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นดาวปิดท้ายนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็คือหมายเลขหกดาวศุกร์หมายเลขหกดาวศุกร์เนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่งการงานนะก็ตามดาวอาทิตย์มานะครับจากช่องความเจริญเข้ามาสู่ช่องการงานส่งผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมก็อยู่ประมาณหนึ่งเดือนโดยปกติแล้วเลขหกเนี่ยก็จะหนึ่งเดือนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีบางจังหวะที่ช่วงที่เดินเร็วเดินช้าบ้างนะครับอ่าอันนี้เป็นเรื่องของรายละเอียดละคนที่เรียนลึกๆก็อาจจะทราบนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราไม่ทราบก็ไม่มีปัญหาครับเราฟังเพื่อให้รู้รู้เพื่อวางแผนนะบางครั้งบางคนไม่จำเป็นต้องรู้ต้นตอก็ได้แต่รู้วิธีการใช้งานก็เอาไปใช้ได้เหมือนเราขับรถเป็นนะครับถามว่าเราซ่อมรถเป็นไหมครับเราก็ไม่มีใครซ่อมรถเป็นหรอกนะครับถ้าเราไม่ได้เรียนช่างมาถึงเวลาเราก็เอาเข้าอู่เอาเข้าให้ช่างไปดูใช่ไหมครับแต่เราใช้เป็นเนี่ยมันสำคัญกว่าเพราะถ้าคุณใช้รถขับรถเป็นใช้เป็นคุณก็ไปถึงจุดหมายที่คุณอยากไปได้ถูกไหมครับแต่คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องซ่อมเป็นก็ได้ไงใช่ไหมครับอันนี้เป็นต้นนะครับหกเข้าการงานก็ช่วงนี้นะครับมีโอกาสได้ไปทำงานในที่ที่โออาหรูหรานะครับหรือว่ามีการนัดหมายงานหรืองานเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเลขหกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเงินความรักนะครับแปลว่างานที่ทำช่วงนี้เป็นไงครับผลิตผลนะครับก็คือได้เรื่องของเงินนะแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยนะเพราะว่าเลขหกเนี่ยก็คือเป็นเลขเงินโดยตรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าทำงานเกี่ยวกับดาวหกนะหรือว่าดาวศุกร์ด้วยนะเช่นของสวยของงามเครื่องสำอางอะไรต่างๆด้วยนะโอ้อันนี้ยิ่งขับให้ดวงดาวนี้มันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะต้องพูดว่าแบบนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยลองไปดูครับว่าในช่องนี้ของเราเนี่ยมีเลขสามไหมนะครับใครมีเลขสามในช่องการงานเลขหกเข้ามาเจอแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า หกสามสามหก เป็นดาวคู่มิตรครับก็มีเสน่ห์นะครับทำอะไรด้วยความขยันแล้วก็ทำแล้วได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่านะก็เรียกว่าไม่เสียแรงที่เหนื่อยนะเหนื่อยคุ้มอ่ะเหนื่อยคุ้มแล้วกันนะครับไม่ไม่เสียแรงเปล่าเรียกว่าแบบนั้นนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องไปดูนะครับอย่าฟังแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมอาจจะไม่เหมือนช่องอื่นนะช่องอื่นอาจจะพูดให้คุณฟังอ่ะนะครับแต่ไม่บอกคุณหรอกว่ามันมายังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยผมว่าแบบนั้นคนทำเยอะแล้วนะครับผมก็อยากที่จะให้ผู้ฟังของผมนะครับเรามีโอกาสได้มาเจอกันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับทั้งท่านที่ฟังเป็นประจำแล้วก็ติดตามอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับส่วนท่านที่มาฟังใหม่เนี่ยนะครับก็อยากให้เข้าใจด้วยนะครับว่าเวลานักพยากรณ์พูดนะครับหรือว่าหมอดูพูดเนี่ยเขาเอาหลักการอะไรมาพูดนะครับหรือเขาเอาอะไรมาเป็นตัวสนับสนุน support นะครับสิ่งที่พูดนะครับตรงนี้สำคัญนะครับถ้ายังไม่ทราบนะครับ ไลน์ แอท ซินแสนะครับ Z I N Z A E ครับใช้โค้ด สี่ห้าหก รู้ทุกอย่างรู้ดาวตัวเองอย่างแน่นอนรู้เถอะครับรู้ดีกว่าไม่รู้เพราะไม่รู้นั้นเนี่ยสุดท้ายมาพูดคำว่ารู้งี้เนี่ยเสียหายแล้วก็ไม่ทันแล้วทุกทีเลยนะครับรู้งี้ทีไรเสียหายทุกทีนะครับเคยได้ยินไหมครับนะระบบผมเป็นระบบที่มีผู้ใช้งานมากถึง หกแสน คนนั้นมั่นใจปลอดภัยแน่นอนนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้ก็เรียนเชิญนะครับลองทดลองดูนะครับเพราะว่าลงทะเบียนใช้งานฟรีด้วยนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีไหนก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังอยากจะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยยังคงเป็นภาพรวมที่กว้างนะครับเป็นกรอบกว้างๆนะครับรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าดวงคุณจะเหมือนกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้บาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะดูบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองได้นะครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับก็เพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ นะครับ แอท ซินแส Z I N Z A E นะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็กดปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ด สี่ห้าหก ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับสบายใจได้นะครับระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมเนี่ยไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่เบอร์โทรไม่ต้องใส่อีเมลไม่ต้องใส่บัตรเครดิตไม่ต้องใส่บัตรประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีข้อมูลอะไรที่จะไปตัดเงินคุณได้เลยนะครับเวลาคุณใช้ครบแล้วนะครับคุณก็มีทางเลือกสองทางครับทางเลือกแรกเลยก็คือเติมวันใช้ต่อครับก็จะมีแพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับรายสัปดาห์รายเดือนรายครึ่งปีรายปีครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือแชร์ต่อใช้ฟรีครับคุณก็แชร์ให้คนในบ้านของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะใช้ฟรีเหมือนกันนะครับไม่มีการเสียเครดิตแน่นอนครับเพราะว่าไม่ขอข้อมูลส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะครับที่สำคัญนะครับถ้าคุณแชร์แล้วนะครับเพื่อนคุณได้ใช้ฟรีใช่ไหมครับคุณได้คะแนนสติครับคุณแชร์ไปครบหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่นะครับคุณสามารถนำคะแนนสตินั้นเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดคืนกับผมได้เลยนะครับติดต่อที่ปุ่มติดต่อแอดมินนะครับแล้วก็ขอแลกเงินได้เลยครับในคอนเซปต์ของซินแสเรานะครับใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา